ชีต้าอยู่เฉยๆแต่เจ๊ดันให้
อ้าย
เอาแม่เอาแม่ตั้งท่าเลย อย่างนี้ดีกว่า
มา ไป ไหวไหมเนี่ย
แป๊บนึง
เออนั่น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  ได้ไหมเนี่ยเจ๊วันเนี้ย
เอากัน
อ่า ไป
ไป
โอ้โห เปิดไปทางไหนก็มีแต่ไข่เจียวปู โอ้โห ดูเนื้อปูดิมันจะอลังการเลยขนาดนั้น โอ้ย เห็นแล้วอยากจะมีวาสนากินแบบนี้บ้างไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ยเห็นแล้วอยากกินเว้ย เฮ้ย พี่กลับมาแล้วนอนนอน พี่กลับมาแล้ว เปล่า
เอาวิ่งแหกปากมานู่นแล้ว
นี่นี่นี่ทุกคนกินนี่กัน
อะไรมาถึงก็จะกินอะไร
หิวแล้วพี่ชิว
ก็นี่ไงไข่เจียวปูเต็มฟีดพี่ไปหมดแล้วน่ะพี่เห็นแล้วพี่น้ำลายไหลอ่ะ
อ๋อไข่เจียวปู
เออเคยเห็นอยู่เต็มฟีดเลยแต่น่ากินอยู่นะ
น่ากินใช่ปะล่ะ แล้วอยากกินปะ
โอ้โหไม่น่าถามถ้ามีก็กินดิ ว่าไงเจ๊สนปะ
สนแต่เห็นออกข่าวอยู่อะสี่พันเลยนะไหวเหรอ
โอ้ย อันนั้นมันของมิชลินถ้าเราให้แม่ทำเองไม่ถึงสี่พันหรอก
เออใช่ ถ้าซื้อมาทำเองไม่ถึงสี่พันหรอก
เออใช่ได้ปูเน้นๆ
ทำอะไรกันอีกอะ
พี่กำลังชวนกินไข่เจียวปูดิน้องก็กินได้นะสนเปล่า
อ๋อของฟรีน้องสนหมดอะ
โอ้ย
ของฟรี
อืม
<laughs>
ไป ไปบอกแม่กัน
ไปดิ
ฮะ จะกินไข่เจียวปู
ใช่แม่เห็นปะไข่เจียวปูเนี่ยเต็มโซเชียลเลยแหวกไข่ออกมานะเนื้อปูเต็มเลย
จริง
โคตรน่ากิน
อืม
โอ้ รู้ไหมไอ้ที่พวกเราบอกว่าแหวกมาแล้วเจอเนื้อปูเยอะๆอ่ะมันเท่าไหร่
โอ้โห มันจะสักเท่าไหร่กันเชียวไปชิวรู้ไหม
เอ้าพี่ก็ไม่รู้
ปะโถแล้วมาชวนเขา
ก็มันน่ากินอ่ะเท่าไหร่ชิต้ารู้ปะ
โอ้ แล้วเขาจะไม่รู้ไหมล่ะไม่ใช่คนขายปูน้อง
ไม่ต้องมาถามน้องเลย เห็นหน้าอย่างน้องกินปูไหม
เออเนาะ
เออเนาะ เออมันก็คงไม่เท่าไหร่หรอกมั้งแม่
ใช่ก็แค่ปูเอง
อืม
ครั้งที่แล้วอะจำได้ไหมที่แม่ทำไข่เจียวปูไทยให้อะ
อ๋
อ๋อ
อ
ฮะไข่เจียวปูไทยไข่เจียวปูไทยอะไรอ่ะ
พี่ชิวไม่อยู่อะดิ
<laughs> ก็ตอนนั้นอ่ะพอเราบ่นอยากกินไข่เจียวปูแม่ก็เลยทำให้แต่เป็นไข่เจียวปูไทย
อ๋อ ปูไทย
<laughs>
แม่ครั้งนี้อ่ะไม่เอาแล้วนะไข่เจียวปูไทยอ่ะ
ไม่เอาแล้วใครบอกว่าจะทำไข่เจียวปูให้กิน
ก็แม่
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 ยังไม่ได้พูดสักคำเลยว่าจะทำให้กิน
โหแม่ขอสักครั้งในชีวิตเถอะที่แบบว่าเป็นบุญปากอ่ะกัดเข้าไปแล้วแบบมีปูเป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะเป็นรุ่นๆกัดไปเต็มคำเน้นๆนะแม่
อืมแม่ขอลองสักครั้งในชีวิตเถอะแบบแหวกมาแล้วแบบเจอปูเลยอ่ะ
อยากมี feeling แบบนั้นสักครั้งหนึ่งอะแม่
ใช่สนุกกินแค่ไข่เจียว
โอ้โห อยากกินกันขนาดนั้นเลยเหรอ มันแพงนะ
โหแม่ชิรู้ว่าแม่ไหวสบายทำให้กินเถอะ
นะแม่
เฮ้ย พวกเราอ่ะจะต้องทำให้แม่เสียตังค์อีก เออ เดี๋ยวแม่ไปดูปูมาให้แล้วกัน
จัดไป
จัดไปแม่
แม่
แม่
หนูอ่ะจะรอแหวกปูเน้นๆเลย
ขอเต็มปากเต็มคำนะแม่
ขอแบบชิ้นโตๆนะแม่
มาเร็วๆเลยนะแม่
ไปเดี๋ยวพวกเราไปรอ
อืมไป
รออยู่นะแม่
โอ้โห คนหนึ่งขอปูชิ้นใหญ่ๆ อีกคนขอปูเน้นๆ รู้ไหมว่าโลเท่าไหร่ ดูดิว่าราคาเท่าไหร่ โห พันห้า โอ้โห ราคาโหดเกิน ไหนลองดูดิว่ามีราคาอื่นไหม โอ้โห หนักกว่าเมื่อกี้อีก สองพันหนึ่ง ดูดิ โอ้ อันนี้ถูกสุดแล้ว แปดร้อย หืม แพงเกินไป จะทำไข่เจียวปูไทยให้ ก็เดี๋ยวบ่นอีก อืม อ๋อ รู้แล้ว จะใช้ปูอะไร ไข่เจียวปูใช่ไหม แม่จัดให้ อยากได้คำโตๆ แหวกมาแล้วเจอเนื้อปู ปูเป็นก้อนๆ ได้ เดี๋ยวแม่จัดให้ <laughs> แค่เนี้ยใหญ่พอไหม เสร็จแล้ว ไข่เจียวปูใช่ไหมเนี่ยแม่จัดให้ละปูเป็นดุ้นเลย
หืม ป่านนี้เสร็จยังเนี่ยรอนานแล้วเนี่ย
ใจเย็นของอร่อยอ่ะมันต้องรอ
ใช่ เดี๋ยวก็มา จะได้กินแหละไข่เจียวปู
เนื้อปูมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหน้องพลาดและ
ใช่น้องอ่ะพลาดแล้วเนื้อปูอ่ะถือเป็น King of Seafood เบอร์ต้นๆของอาหารทะเลเลยนะ
หรอ
เนื้อปูนะมันทั้งหวานทั้งฉ่ำโคตรอร่อยอะน้อง
มันจะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ อยากรู้ เดี๋ยวก็ลองสิ
ถ้าได้ลองแล้วอะอย่าติดใจแล้วกัน
ใช่
เฮ้ยไม่มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เสร็จแล้วไข่เจียวปูเนื้อเน้น
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะก้อนมาเริ่มเลย
หืมกลิ่นหอมชวนอร่อย
โอ้ หอมจริง แค่ได้กินก็อร่อยแล้วว่ะ
หืมกลิ่นไข่เจียวของโปรดมันหอมจริงๆ
ขอบอกแม่จัดเนื้อปูมาแบบจุกๆตามที่พวกเราขอเลย
รองั้นขอก็ลองชิมได้ไหมแม่
จัดไป
อือหือ พี่รอมานานละ
อืม ขอพร้อมลุยอ่ะ
เขาพร้อมกันตั้งนานแล้วจ้า
ใช่
จ้า
อ่ะพี่ชิวเปิดเลยเพราะพี่ชิวเป็นคนชวน
ได้เลยน้อง เฮ้ย นี่มันเนื้อปูพันธุ์อะไรเนี่ย
อ๋อปูอะไรเนี่ยคุณคุณแฮะ
โอ้โห นี่มันปูอัดชัดๆ
เออใช่ นี่มันอ้วชัดๆแม่
ไหนมันเป็นปูอัดนะแม่แล้วเนื้อปูกันเชียงแล้วอะ
เออ แม่เช็คไปแล้วเนื้อปูอ่ะพันห้า สองพันหนึ่งแม่ว่าแม่ไม่ไหวอ่ะก็กินปูอัดไปก่อนละกันเนื้อแน่นๆคำโตๆ แม่ว่าน่าจะแทนกันได้ ลองกินดิ
โอ้โห ไม่ใช่ปูอาดอยากจะกินปูก้อน
ใช่ปูก้อนโหแม่ครั้งที่แล้วปูไทยครั้งนี้ปูอัดโอ้
แต่น้องว่ามันก็น่ากินอยู่นะ หอมก็หอม แถมหนูกินปูอัดได้ด้วย
โอ้โห แม่คิดได้ไงเนี่ยเอาปูอัดมาใส่แทนปูก้อน
โอ้โห ก็แม่บอกแล้วว่ามันแพง เนี่ย ลองชิมดูก่อน มันน่าจะแทนกันได้
โอ้โหแม่ มันจะมาแทงได้ยังไง
นั่นดี
เออ ลองกินก่อนเถอะ
เอาลองกินกันแน่ไหนๆก็ทำมาละ
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
อืม เฮ้ย ก็ได้แฮะ
อร่อยอ่ะ
อืมฝีมือแม่แล้วอร่อยเยี่ยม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 
อืม อร่อย
เป็นไง แม่บอกแล้วว่ามันแทนกันได้
โหแม่แต่มันก็ไม่ได้แบบ feel กินเนื้อปูจริงๆป่ะ
ใช่
แต่มันก็เป็นชิ้นเป็นอันเต็มปากเต็มคำใช่ปะ
โอ้ เชื่อแม่เขาเลยเดี๋ยวงกเดี๋ยวไม่งกอะไรเนี่ย
ถ้าพี่ชิวกับเจนะ อยากกินปูอ่ะ พวกเนี้ยก็ซื้อมาทำกินเองเลยพันห้าเอง
โอ้น้องมันแพงนะ
เฮ้ยน้ำขิงแต่ครั้งหนึ่งในชีวิตอะมันก็ต้องลองป่ะ
เออเนาะ แต่ถ้าหารกันอะก็พอไหวอยู่นะ ว่าไงชิต้า
สนปะ
เอาก็เอาดิ แต่น้องอะ
น้องอิ่มจัง ตังอยู่ครบได้ปะ
โอ้
นี่พวกเราจะซื้อมาทำกันจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
จริงดิก็แม่ไม่จัดให้พอเราอะก็ต้องจัดเองนั่นแหละ
ใช่
ใช่
ทุกคนคะ ถ้าอยากเห็นเจ๊ไฝมาทอดไข่เจียวปูอะคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์มันคะเดี๋ยวเจ๊ไฝจัดให้
แต่ก่อนกินไข่เจียวปูอ่ะกินไข่เจียวปูก่อนเถอะ
อืมไหนๆก็ทำแล้ว
อย่าลืมกดไลค์มาเยอะๆนะคะ คลิปหน้าเจอเจ๊ไฝแน่